สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวหูฟัง gaming แต่หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ก็คือหูฟัง SteelSeries รุ่นที่มีชื่อว่า Arctis GameBuds นั่นเอง หูฟังตัวนี้นะครับก็มีคุณสมบัติเด่นมากมายนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเล่นเกม แล้วก็เทคโนโลยีการเชื่อมต่อนะครับ ไปดูกันว่าหูฟังตัวนี้จะมีดีอย่างไร พร้อมแล้วรับชมได้เลย เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกับหูฟังไร้สายตัวใหม่ของ SteelSeries นะครับ นั่นคือ SteelSeries Arctis GameBuds นั่นเองครับ ซึ่งออกแบบเพื่อกับรองรับทั้ง PlayStation และก็อุปกรณ์ที่หลากหลายแพลตฟอร์มนะครับ โดยการที่แกะมาปุ๊บนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ ก็คือเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เสียบเข้ากับอุปกรณ์เล่นเกมนะครับ ก็คือเสียบเข้า Nintendo Switch เสียบเข้า PlayStation หรือว่าเสียบเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ แตะแท็บ สามครั้งเพื่อเชื่อมต่อ เอาง่ายครับขั้นตอนจะเหมือนกับตัวของอ่า Arctis Nova ห้า ที่เราได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ โดยข้างในนะครับก็จะมีซองหุ้มแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวของเคสนะครับ ซึ่งเคสตัวนี้ก็สามารถชาร์จไฟไร้สายได้นะครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ข้างในเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีกล่องนะครับ แล้วก็เป็นคู่มือนะครับ แถบด้านล่างนี้นะครับ จะบอกเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเบื้องต้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ใครอย่าลืมอ่าใครซื้อนะครับ เอาใหม่ ใครซื้อนะครับ อย่าลืมอ่านตรงข้างล่างตรงนี้ด้วยเอาใหม่ใครซื้อนะครับ อย่าลืมอ่านตรงคู่มือตรงนี้ด้วยเพื่อจะได้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ข้างในกล่องนี้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์มาให้เล็กน้อยนะครับ ก็คือ หนึ่ง ยู เอส บี dongle นะครับ เป็นตัวอุปกรณ์สำหรับเสียบนั่นเองครับ สมมุติว่าคุณใช้จากตัวเคสนะครับ ข้างในจะมีตัวของกล่อง ถ้าสมมุติว่าไม่เหมาะไม่เหมาะสมก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้แปลงก่อนได้นะครับ โดยเฉพาะ พี ซี แล้วก็ตรงข้างในนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นจุกหูฟังนั่นเองครับ มันจะเอาออกมาไม่ยากไม่ง่ายสักเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับ สมมุติเอาออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ข้างในใต้กล่องเนี้ย อุ้ย มันก็จะออกยากประมาณหนึ่งนะฮะ แต่ข้างในเนี้ยมันก็คือจุกหูฟังนั่นเองครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ออกได้เท่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวกล่องพังนะครับ โอเค ก็เบื้องต้นนะครับของหูฟัง Arctis No อ่า GameBuds นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับดีไซน์กันดีกว่าครับ หูฟังตัวนี้นะครับ มันก็จะมีหน้าตากลมๆแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็ข้างหน้านะครับจะมีไฟบอกสถานะว่าเป็นอย่างไรนะครับ รอบตัวเครื่องไม่มีอะไร มีด้านหลังนี้เป็น ยู เอส บี Type C ข้างล่างนะครับจะเห็นว่ามันเขียนว่า Qi หรือ คิ ไอ นะครับ ก็คือสามารถชาร์จ wireless ได้นะครับ ก็คือวางแปะได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อเราเปิดหูฟังออกมา นี่จะเป็น สอง จังหวะนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น dongle นะครับสำหรับเสียบเครื่องเล่นเกมครับ ข้อดีของมันก็คือหูฟังตัวนี้เป็น สอง ระบบนะครับ ถ้ามันเข้าสู่ระบบที่เชื่อมต่อกับ dongle ข้อดีคือมันจะให้ในเรื่องของ ที่เป็นค่าการตอบสนองที่รวดเร็วกว่านะครับ ถามว่า dongle นี้ไปเสียบมือถือได้ไหม ไม่ได้ครับ เสียบไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหูฟัง ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็จะมีไมโครโฟนนะครับ ไว้จุดดึง แล้วก็จะเป็นตัวจุกหูฟังนะครับ ซึ่งไซส์ที่ใส่อยู่เป็นไซส์ M นะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับว่าเราสวมใส่อยู่หรือเปล่า ซึ่งเป็นแบบนี้ ทั้งสองข้างนะครับ นั่นหมายความว่าหูฟังตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของจุดเด่นในเรื่องการรับเสียงนั่นเองครับ แล้วก็ด้วยความที่มันมีขนาดที่เล็กนะครับทำให้สามารถที่จะพกพาไปไหนมาไหนได้ง่าย เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมต่อกันว่ามันจะเป็นอย่างไรกันครับ สำหรับในเรื่องของแอปพลิเคชันในการเชื่อมต่อนะครับหูฟังของ SteelSeries นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อมีชื่อว่า SteelSeries นั่นเองครับ มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ สามารถที่จะหนึ่งนะครับดูว่าปริมาณแบตเตอรี่เป็นอย่างไรทั้งกล่องแล้วก็ตัวหูฟังนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนโหมดนะครับในการทำงานได้ แล้วก็รวมถึง Equalizer เนี่ยก็สามารถที่จะปรับในรูปแบบของตัว Custom นะครับ แล้วก็รวมถึง Sonar นะครับ แล้วก็จะเป็นออกก็คือสามารถที่จะปรับเป็นแบบเกมตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ เกมก็จะมีหลากหลายนะครับ ตามที่เราดูอยู่นี้นะครับ ก็เรียกว่าเท่ากันกับ Arctis Nova ห้า จากที่ได้อยู่ไป แต่โหมดที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือนี่ครับ เอ เอ็น ซี เพราะว่ามันจะต้องมีการรองรับกับระบบตัดเสียงรบกวน มันคือหูฟังที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ ไมโครโฟนสามารถปรับระดับเสียงได้แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับ side tone ได้ด้วยนะครับ ก็คือลักษณะของเสียงที่เป็นแบบด้านข้างอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็รวมถึงการปรับเรื่องของ volume limiter นะครับ หรือว่าการจำกัดของเรื่องเสียงนั่นเองครับ ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์ การตั้ง power option นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ระบบเซ็นเซอร์ว่าจะทำยังไงนะครับ button mapping เนี่ยก็สามารถที่จะตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ว่าจะให้ปรับเป็นแบบน้อยไหม หรือว่าจะเป็นการเปิดปิดไมค์การ pairing อะไรเงี้ยสามารถที่จะทำได้นะครับ ก็คือด้านข้างซ้ายและข้างขวาสามารถตั้งค่าไม่เหมือนกันได้ รีเซ็ตค่าโรงงานนะครับ ในเรื่องของแอปพลิเคชันก็จะอยู่แบบนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของการสวมใส่และก็คุณภาพเสียงกันดีกว่าครับ สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวหูฟัง gaming แต่หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ก็คือหูฟัง SteelSeries รุ่นที่มีชื่อว่า Arctis GameBuds นั่นเอง หูฟังตัวนี้นะครับก็มีคุณสมบัติเด่นมากมายนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเล่นเกม แล้วก็เทคโนโลยีการเชื่อมต่อนะครับ ไปดูกันว่าหูฟังตัวนี้จะมีดีอย่างไร พร้อมแล้วรับชมได้เลย สำหรับในเรื่องของการสวมใส่นะครับ ในหูฟังตัวนี้เวลายกขึ้นมาก็จะยกแบบนี้นะครับ หูฟังตัวนี้นะครับ พอยกมาปุ๊บนะครับ นี่คุณจะเห็นว่าตัวหูนะครับ ก็จะเป็นขนาดที่เล็กนะครับ และก็หน้าตาจะคล้ายๆกับหูฟังแบรนด์หนึ่งนะครับ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกันนั่นก็คือ Jabra เวลาสวมใส่นะครับของหูฟังตัวนี้นะครับ เราก็เอาแค่จุด in-ear ยัดเข้ามาในหูแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้เลย แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีการเชื่อมต่อเพลงนะครับ ก็สามารถที่จะกดหยุดได้นะครับ แบบนี้นั่นเอง แล้วก็ใส่ข้างหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นของระบบ เอ เอ็น ซี นั่นเองครับ ก็สามารถที่จะตั้งค่าจากแอปพลิเคชันได้นั่นเองครับ แล้วไอ้ก้อนนี้ล่ะ อืม ไอ้ก้อนนี้ไว้สำหรับในเชื่อมต่อของตัวที่เป็นพอร์ตนะครับ เป็น Type C ไม่ว่าจะเป็นตัว พี ซี หรือตัวเครื่องอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะเชื่อมได้นั่นเองครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คุณภาพเสียงนะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับ หูฟัง gaming ตัวนี้ก็คือเสียงใช้ได้ แต่ถามว่ามันแบบ perfect ไหม คำตอบก็คือไม่ได้ perfect ขนาดนั้นครับ การปรับ Equalizer ยังต้องผ่านทางแอปพลิเคชัน แต่ว่า Equalizer จะปรับได้เฉพาะในเรื่องของเกมเท่านั้นนะครับ ส่วนการฟังเพลงก็คือจะเป็นเสียงแบบปกติเลยนะครับ ก็คือเน้นไปตรงกลางเลย ไม่ได้เน้นไปแซงใดทางหนึ่ง แต่ถามว่าฟังได้ไหม ฟังได้ครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด ทีนี้หลายคนก็คงสงสัยว่าแล้วไมโครโฟนเนี่ยนะพอเป็นหูฟัง gaming มันจะต้องติดต่อสื่อสารกับคนที่เล่นเกมได้อย่างดี เสียงของไมโครโฟนจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับ
อันนี้นะครับจะเป็นหูฟัง SteelSeries นะครับ Arctis GameBuds นะครับ เสียงก็จะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองครับ อันนี้คือสภาพก็คือเงียบ เดี๋ยวเราจะลองให้มีเสียงรบกวนเกิดขึ้นนะครับ
อันนี้นะครับเป็นการเปิดให้มีเสียงรบกวนเข้ามานะครับ สิ่งที่ได้ก็คือมีเสียงเข้ามาค่อนข้างที่จะชัด ดังนั้นในการตัดเสียงรบกวนนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไมโครโฟนตัวนี้นั้นจะค่อนข้างจะไวในเรื่องของความเซนซิทีฟแต่ว่าเสียงผมนั้นก็ยังนำอยู่นะครับ ถ้าเทียบกับการที่เราเงียบไปแบบนี้ครับ
เนี่ยครับ สังเกตว่าถ้าเราพูดปุ๊บเสียงของตัวรบกวนก็จะหายไปครับ
สำหรับในเรื่องของตัว ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น dongle เราสามารถที่จะเสียบกับตัวหูฟังนะครับ และก็เปลี่ยนโหมดได้อย่างง่ายดาย จะเปลี่ยนโหมดผ่านแอป หรือว่าจะเปลี่ยนโหมดโดยการที่กดก็ได้นะครับ พอลองดูปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือการหน่วงที่น้อยนะครับ ทำให้ในเรื่องของการเล่นเกมนั้นน่ะค่อนข้างที่จะ smooth กว่าแบบบลูทูธปกติครับ
มาถึงในเรื่องแบตเตอรี่กันนะครับ SteelSeries Arctis GameBuds นะครับ หูฟังตัวนี้สามารถใช้งานได้สูงสุด สิบ ชั่วโมงนะครับ อาจจะไม่ต้องเปิด เอ เอ็น ซี ก็เลยจะทำได้นาน แต่ถ้าเปิดปุ๊บมันก็จะลดลงไปนะครับ อยู่ที่ประมาณ แปด ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ แล้วก็ รวมกับกล่องเนี่ยสามารถใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ ชั่วโมง ถือว่าค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ในตัวนี้ระบบการชาร์จก็มี สอง ระบบนะครับ นั่นคือ หนึ่ง เป็นระบบแบบ ยู เอส บี นะครับ แบบนี้ และก็ คิว ไอ นะครับ หรือว่าชี่ ชี่คืออะไร ชี่คือระบบ Wireless Charge นั่นเองครับ พอชาร์จปุ๊บเนี่ย มันก็คือจะไฟเข้าทางนี้ได้เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นหูฟังตัว SteelSeries Arctis GameBuds นั้นก็ถือว่าเป็นอีกหูฟังตัวหนึ่งนะครับ ที่สามารถชาร์จได้หลากหลายระบบ และนอกจากนี้ยังรองรับระบบการชาร์จเร็วนะครับ คือเสียบ ยู เอส บี สิบห้า นาที เราสามารถที่จะใช้งานต่อเนื่องได้ สาม ชั่วโมง เช่นเดียวกันครับ สรุปนะครับสำหรับหูฟัง SteelSeries นะครับ ในตัวของ Arctis GameBuds ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าเป็นหูฟัง True Wireless ตัวแรกสำหรับหูฟังเล่นเกมที่เรียกว่าประสิทธิภาพมาเต็ม การใช้งานที่ยาวนาน และก็รวมไปถึงในเรื่องของระบบอะไรต่างๆนั้นถือว่าค่อนข้างที่ออกแบบได้ค่อนข้างดีนะครับ โดยราคาของมันอยู่ที่
หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
ก็ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่สีขาวสีเดียว ยังมีสีดำให้เลือกสีหนึ่งสำหรับคนที่คิดว่าสีขาวกลัวเลอะง่ายนั่นเองครับ หูฟังตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสบายๆ แต่ว่าอาจจะต้องทำใจกับเรื่องของคุณภาพเสียงนิดนึงนะครับ เพราะว่าสำหรับคนที่เป็นสายละเมียดนะครับ เป็นสายแบบว่าต้องเครื่องดนตรีต้องชัดอะไรทุกอย่างต้องชัดเนี่ย ผมคิดว่าตัวนี้อาจจะยังไม่ใช่คำตอบที่ดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเอามาเล่นเกมเนี่ยการตอบ response แล้วก็รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเอามาจากหูฟังที่เป็น Arctis Nova ห้า แบบ ชัดๆเลยนะครับ ก็คือตอบสนองได้ดีทั้งหมดนั่นเองครับสำหรับคนที่ อยากได้หูฟังรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถที่จะไปติดต่อกับตัวแทน SteelSeries ได้ทั่วประเทศนะครับ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างนี้ และใน Facebook dot com slash biggliveblog เช่นเคยครับ